สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอธุรกิจโนบิชา ซึ่งเป็นธุรกิจแฟรนไชส์
ที่มาของการทำธุรกิจโนบิชา โนบิชาเป็นร้านแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากเครื่องดื่มมีราคาถูกและรสชาติอร่อย มีเมนูให้เครื่องดื่มมากกว่า 80 เมนู มีประเภท ร้อน เย็น ปั่น ราคาเริ่มต้นเพียง 19 บาท นอกจากนี้ยังมีท็อปปิ้งมากกว่า 6 อย่าง ซึ่งร้านโนบิชาเป็นอีกร้านที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคปัจจุบันได้ทุกเพศทุกวัย จากราคาที่ถูกรสชาติที่ดี หาซื้อง่าย สะดวกรวดเร็ว มีเมนูให้เลือกหลากหลาย จึงเป็นเหตุผลที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์โนบิชาค่ะ ในส่วนของ Business Model Canvas นะคะ เราได้วัตถุดิบและอุปกรณ์มาจาก Key Partner ของเรา คือบริษัทแมคโคร บริษัทโนบิชากรุ๊ปจำกัด โรงน้ำแข็งเจ๊ใหญ่ บริษัทส่งอาหารเดลิเวอรี่ ในส่วนของ Key Activity หลักๆนะคะ การให้บริการคือการให้บริการร้านเครื่องดื่มและชานม การผลิตคือการจัดทำชานมและเครื่องดื่มต่างๆให้กับลูกค้า การจัดหาวัตถุดิบคือการเตรียมวัตถุดิบมาผลิตสินค้าให้แก่ลูกค้าค่ะ ต้นทุนหลักของเรา Cost Structure อยู่ที่ค่าเช่าที่ ค่าจ้างพนักงาน ค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ค่าการตลาด ค่าวัตถุดิบ และค่า GP ค่ะ Value Proposition ราคาถูก รวดเร็ว ไข่มุกมีความนุ่ม หนึบ ความหวานของชาไต้หวันที่มีเอกลักษณ์ ลูกค้าหลักของเราคือ วัยรุ่นที่ชอบดื่มชานมค่ะ เราเข้าหาลูกค้าในช่องทาง Delivery เพจ Facebook Instagram Customer Relationship เรารักษาความสัมพันธ์ลูกค้าไว้โดย การทำบัตรสะสมแต้ม จัดโปรโมชั่น 10 แถม 1 ผลประกอบการธุรกิจโนบิชาในระยะเวลา 5 ปี ปีที่ 1 รายรับอยู่ที่ 1,294,500 บาท รายจ่ายอยู่ที่ 2,563,200 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 1,268,700 บาท ปีที่ 2 รายรับอยู่ที่ 1,463,850 บาท รายจ่ายอยู่ที่ 163,200 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 1,000,650 บาท ปีที่ 3 รายรับอยู่ที่ 1,681,718 บาท รายจ่ายอยู่ที่ 1,003,200 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 678,518 บาท ปีที่ 4 รายรับอยู่ที่ 1,986,636 บาท รายจ่ายอยู่ที่ 163,200 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 1,823,436 บาท ปีที่ 5 รายรับอยู่ที่ 36,104 บาท รายจ่ายอยู่ที่ 163,200 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 2,372,904 บาท
ต่อมานะคะ ข้อมูลสรุปผลการวิเคราะห์ธุรกิจโนบิชา ตอนที่ 1 ข้อมูลผู้ตอบแบบสอบถามทั่วไป มีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 138 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เพศหญิงจำนวน 103 คน คิดเป็นร้อยละ 74.6 ส่วนอายุ 19-38 ปีจำนวน 111 คน คิดเป็นร้อยละ 80.4 และระดับการศึกษาปริญญาตรีจำนวน 106 คน คิดเป็นร้อยละ 76.81 อาชีพส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาจำนวน 109 คน คิดเป็นร้อยละ 79 ต่อมาตอนที่ 2 การบริโภคชานมไข่มุก มีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 138 คน คิดเป็นร้อยละ 100 คุณชอบดื่มชานมไข่มุกหรือไม่ ผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 112 คน คิดเป็นร้อยละ 81.2 ระดับความหวานที่ชอบ หวานน้อยจำนวน 57 คน คิดเป็นร้อยละ 43.3 รสชาติแบบไหนที่คุณสั่งบ่อยที่สุด เป็นชาไต้หวัน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 29 ความถี่โดยเฉลี่ยในการบริโภคชานมไข่มุก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์จำนวน 83 คน คิดเป็นร้อยละ 60.1 ท่านชอบดื่มช่วงเวลาไหนจากผู้ตอบแบบสอบถามพบว่าช่วงเวลาที่ผู้คนชอบดื่มคือ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาจำนวน 64 คนคิดเป็นร้อยละ 46.4 ราคาที่คุณเคยซื้อ 20-25 บาทจำนวน 53 คน คิดเป็นร้อยละ 38.4 และบุคคลที่มีอิทธิพลตนเองจำนวน 101 คนคิดเป็นร้อยละ 73.2
ต่อมานะคะ ตอนที่ 3 มีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 138 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การให้บริการของร้านโนบิชา พนักงานมีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้ม มีมากถึง 47.10% ใช้เวลาในการรอสินค้าไม่นาน มีมากถึง 46.38% มีพนักงานเพียงพอในการให้บริการ มีมากถึง 39.13% มานะคะ สินค้าของร้านโนบิชา มีเมนูที่คุณชอบมีมากถึง 46.38% มีเมนูที่หลากหลายมีมากถึง 51.45% มีรสชาติที่ดีมีมากถึง 48.55% มีท็อปปิ้งที่หลากหลายมีมากถึง 42.75% มีราคาที่จับต้องได้มีมากถึง 53.62% มีบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมมีมากถึง 50.72% มีตราสินค้าที่ทำให้ผู้คนรู้จักมีมากถึง 44.20% ต่อมาสถานที่ตั้งร้าน ใกล้สถานศึกษามีมากถึง 46.37% ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมีมากถึง 43.48% เดินทางไปใช้บริการสะดวกมีมากถึง 26.90% โปรโมชั่นของร้าน โปรโมชั่นซื้อ 10 แถม 1 มีมากถึง 50% บริการส่งฟรีเมื่อสั่งครบ 5 แก้ว มีมากถึง 47.83% การสมัครสมาชิกรับส่วนลดมีมากถึง 40.58%
สรุปผลการตัดสินใจในการทำธุรกิจแฟรนไชส์ของโนบิชานะคะ ผู้ประกอบการตัดสินใจว่าควรดำเนินธุรกิจกิจการต่อไป เนื่องจากผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจและยังสามารถลงทุนต่อได้เรื่อยๆ เนื่องจากผู้บริโภคให้ผลตอบรับที่ดีต่อตัวสินค้าของเรา สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ